Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สงครามของคนธรรมดาที่มาขอท้ารบกับดาวและนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ในยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลครับเปิดโซเชียลมาเราต้องเห็นหลายๆคนทำรีวิวสินค้าหรือรีวิวอะไรต่างๆมากมายวันนี้ถ้าให้ดาวและกรรมการของเราจะต้องใช้โซเชียลในการรีวิวแต่เป็นการรีวิวคนที่ตัวเอง ชื่นชอบคนที่ตัวเองสนิทด้วยอย่างเงี้ยเราจะรีวิวใครให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ
เอาคนชื่นชอบได้ไหมฮะ
ได้ครับ
จะรีวิวสมมติงี้เลยฮะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวคนที่ผมชื่นชอบถือว่าเป็นรุ่นพี่เพราะว่าวงการลูกทุ่งวงการลิเกไม่มีใครไม่รู้จัก
อ๋อ
อ่า จะบอกเลยว่า ในร่างกายของเขาเนี่ยนิ้วเขานี่แหละที่ทำให้แม่ยกหรือว่าแฟนๆเพลงอ่ะหลงไหลที่สุดอ่า
นิ้วเนี่ยเห
นิ้วไหนนิ้ว
ใช้
รอครับ
ไหน
นิ้วใช้นิ้ว นี่ไงนี่ไงลำไงอ่ะ
โอ้ยท่ารำเขานะ
<laughs> ลำ ลำ พอได้นะครับ
ได้อยู่ได้อยู่ตกลงตกลงรีวิวพี่เอ
นี่แค่หนึ่งนี่แค่เรื่องหนึ่งแค่เรื่องหนึ่ง รีวิวพี่เอ
อ๋อมาเอาต่อครับ
นี่เราจะรีวิวคนคนนี้เขาจะเป็นนักวิ่งอ่านักวิ่งเพื่อการกุศลอยู่จังหวัดนครปฐมไม่ใช่ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว มีร้านอาหารใช่ใช่ใช่มีร้านอาหารอ๋อคนไทยถูกเอาหมาทำหมูเอาหมาทำหมูอ่า
อ่า
เออคล้ายๆคล้ายๆกันแต่คนนี้
คล้ายๆคล้ายๆดูไม่รู้
คนนี้เขาน่ารักนะนี่เขารวยมาจากการวิ่งวิ่งช่วยโรงพยาบาลสิบล้านแต่ให้แปดล้านอ่าคนนี้เลย คนนี้เขาพิมพ์มาเลยเขาก็อยู่ในเหตุการณ์มิบไว้ใส่ในกางเกงใน เวลาเขา
อ๋อมิบเงินมิบ
อ๋อ
มิบเงิน
เงิน
พอวิ่งพอวิ่งแล้วเอาเงินซ่อนไว้ในกางเกงใน
ครับ อ๋อนี่นี่ตอนหลังเอาไปคืนให้หมดอ๋อเพราะว่าตำรวจมาบ้านตำรวจมาบ้านอ๋อ
โอเคโอเคพอจะรู้นะว่ารีวิวใครเอาพี่เอบ้าง
ครับผมเริ่มถ่ายทอดสดแล้วนะครับรีวิวสองนักแสดงนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสนใจนะฮะเรียกใช้งานได้ครับเป็นเด็กหนุ่มเสียงดีทั้งคู่เลยนะครับคนหนึ่งฉายาก็คือกระรอกน้อยครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับทำขวัญหน้าก็ได้นะฮะขาดอะไรใช้ได้หมดเลยครับเสียงดีร้องดีนะฮะอีกตัวหนึ่งครับปอครับ
เป็นไง
ตัวนี้เต้นเสด็จเสะเดาเลยครับเอวนะฮะไม่มีวันที่จะชำรุดทรุดโทรมเลยครับเรียกเขาไปใช้งานได้เลยนะฮะและที่สำคัญนะฮะช่วยเอาไอ้สองตัวนี้ออกไปทีครับเพราะมันชอบป่วนในรายการเรามาก
อ้าวพี่ตั๊กบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเฮ้ยนี่เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรีวิวเพื่อนนะเป็นมีเพื่อนผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอ่าเป็นนักร้องลูกทุ่งเป็นนักร้องลูกทุ่งเป็นเพื่อนถามว่าอยากคบไหมก็ไม่ได้อยากคบหรอก อ่าเป็นนักร้องที่หน้าใหญ่ๆหน้าบางคนเขาไปนั่งขัดสมาธิอะ ทำน้ำปลาร้าขายด้วย อุ้ยโฆษณาอร่อยงั้นอร่อยงี้ไปเก็บไว้เองอะ
เพลงก็บอกว่ามีน้ำพริกปลาฉลาดด้วยใช่ไหมครับ
น้ำพริกปลาฉลาดด้วยแล้วตอนนี้ปลาฉลาดหายากแล้วอย่าไปซื้อนะเห็นบอกใช้งูเหลือมแทนแล้ว เออไปไหนคุณก็เบื่อช่างแต่งหน้ายังเบื่อเลยบอกเปลืองแป้งหน้าเปลืองแป้งมากโอ้ยค่ะไม่ต้องพูดแล้วกันไปหาเองว่าเย็นพูดถึงใครเนี่ยเพื่อนที่ฉันมีคนเดียวแค่นั้นแหละค่ะใครคบก็คบนะอืมแค่นี้พอแค่นี้พอ
พูดนี่ไม่รู้เลยนะว่าเป็นใคร
ไม่รู้หรอกคนไม่รู้หรอก้
โอ ยโซเชียลไม่รู้เลย
เอาละถามตอบทุกเรื่องนะครับวันนี้ก็ก็ตอบเรื่องนี้ไงที่ไอ้กาฬสินธุ์อ่าอ๋อเมียเมียมันถ่ายเมียมันเป็นคนถ่ายยกกล้องขึ้นมาถ่ายเลยอ๋อกระบะคันนั้นมันไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครเห็นหรอกมีเมียมันกับมัน มีเมียมันกับมันสองคนเท่านั้นที่เห็นตำรวจก็ไม่เห็น อ่าอ่าคุณตำรวจเข้ามาสวัสดีครับคุณตำรวจวันนั้นเป็นผมเองอ่าสวัสดีครับเป็นไงครับ โอ้โหเหยียบมาร้อยแปดสิบโอ้โห
แต่ละคนรีวิวสิ่งดีๆทั้งนั้น ช่วงต่อไปถึงเวลาแข่งขันร้องเพลง เราไปชมกันต่อเลย
มาถึงนักร้องของเราเลยดีกว่าวันนี้มาแปลกนะครับแปลกอย่างไรมาพบกับเขาเลยครับ โค้กและเค้กครับ อ้าวแนะนำตัวเลยคนไหนโค้กคนไหนเค้กครับ
ผมชื่อโค้กธนดลวรสารสิริครับ ผมชื่อเค้กปุญญวีวรสารสิริครับ
เสียงก็เหมือนอีกโอ้โหแยกยากมากคู่นี้เริ่มเล่นลิเกมานานยังครับ
ก็ประมาณสักป ห้า ป หกได้ครับ
เรียนลิเกที่ไหน
เอ่อ ข้อควรมิชัยครับผม
นี
ฮะอ้าว่เหรออ้าวเหรอ
ไอ้เนี่ย เราก็ตกใจอ่ะจริงเปล่า
ไปอยู่คณะพี่เอได้ยังไง
ก็คือว่าตอนเด็กๆอะครับครอบครัวผมสองคนก็ค่อนข้างมีปัญหาพ่อแม่แยกทางกันและพอดีผมไปรู้จักกับแม่ครูที่หัดคณะลิเกเด็กคณะพี่เอเขาก็เลยชักจูงผมไปอยู่กับครอบครัวมิชัยครับ
โอเคงั้นเรามาคุยกันดีกว่าว่าเขาเม้มเงินเรายังไงเขาเม้มเงินเรายังไงจ่ายเงินเรา
เอออยากรู้เรื่องนี้
เอาสิมีผลต่อคะแนนนะเว้ย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอ่ะพอเราเราก็ได้เข้าไปอยู่ในนั้น
เราก็ได้เข้าไปหัดลิเกกันจนพี่เอเนี่ยเห็นว่าเราสองคนเนี่ยยังไม่มีการศึกษาก็เลยส่งเสียผมเรียนยันจบม หก ครับ
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างพอพี่เอส่งเราเรียน
คือหนึ่งเลยผมก็ เป็นความประทับใจนะครับซึ่งเขาไม่ต้องสนใจเราสองคนก็ได้นะครับแต่ให้เขาให้ความรัก เอ่อส่งเสียโรงเรียนก็เปรียบเสมือนลูกหลานของเขานะครับก็ไม่เคยคิดที่จะรังเกียจเราสองคน
เรื่องดีๆเขาเยอะคนนี้
ก็หลายๆเรื่องนะครับแต่ก่อนที่ผมเรียนเนี่ยจะมีรถตู้อยู่คันหนึ่งคอยไปรับไปส่งโรงเรียนแล้วพอหลังๆเนี่ยรถตู้ก็ไม่ได้ไปส่งแล้วก็ต้องเดินไปโรงเรียนแล้วทางพี่เอเนี่ยเขาก็เหมือนสงสารเราก็ออกมอเตอร์ไซค์ให้เราคันหนึ่งก็เหมือนขับไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ครับ
นะ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากพี่เอมากที่สุดมีอะไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นบนผืนเวทีลิเกก็อาจจะเป็นความสามารถการรำการร้องนะครับผมส่วนออกมาจากในโลกลิเกแล้วก็คงจะเป็นเป็นเรื่องความกตัญญูแล้วก็การดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องผมสังเกตมาตลอดว่าพี่พี่เอแทบไม่ปล่อยให้ใครลำบากเลยครับมีอะไรก็หาอะไรให้ทำจนหาเงินได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วโค้กกับเค้กเนี่ยตอนนี้จบวิชามาจากบ้านพี่เอยังทำอาชีพลิเกอยู่ไหม
ก็เล่นลิเกอยู่ครับ
ยังเล่นอยู่ไม่เลิกกันนะ
ยังเล่นลิเกอยู่ก็จบม หก ผมก็กราบลาครอบครัวพี่เอเพื่อมาอยากจะมาตั้งคณะเลี้ยงดูพ่อแม่อีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นแม่ผมก็กำลังลำบาก
คณะชื่อ
คู่ขวัญกตัญญูครับ
เอ้าวันนี้ใครจะร้องเพลงก่อนลูก
ผมครับ
เค้กก่อน
ใช่ครับ
อ่ะพวกนี้เอาไปก่อน ห้าพัน แต่ต้องเอาชนะดาวของเราให้ได้ถ้าชนะทั้งสองคนก็รับ หนึ่งหมื่น กลับบ้านไปเค้กจะร้องเพลงอะไรครับ
เอิงเอ่ยครับ
เอิงเอ๋ย
ครับผม
ดาวของเราครับ เลือกใครมาเป็นผู้แข่งขันกับเค้กครับ
เราอาจจะต้องเอาลิเกเข้าสู้
ใช่
เฮ้ยพี่อยากแข่งก่อนป่ะครับ
โอ้ให้ให้เกียรติพี่พี่ออฟก่อนดีกว่า
ให้เกียรติทางลิเก
หัวหน้าทีมก่อนเลยนะ
หัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีมให้ผมไปลองตะกรุยทางดูก่อนก็ได้
ครับ
อ่
อ่า
นะพี่
าออฟจะร้องเพลงอะไรสู้น้อง
ผมจะขอเอาเพลงของพี่ก๊อตไปร้องครับชื่อเพลงเป็นเธอใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังน้องเค้กกับเอิงเอ่ยครับ
ช่วงหน้าเรามาฟังแฝดน้องอย่างคุณเค้กแข่งร้องเพลงกันก่อนห้ามพลาดนะคะ